ໂຕເທົ່າໃດเนี่ย
ເຈົ້າ ຕອນລະ 5,000
ຕິວເທົ່າໃດเนี่ย ຜັກຫຼາຍເລີຍເນາະ ອັນນີ້ໃສ່ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກໆທ່ານທຸກຄົນ ຕອນນີ້ Pailinsai ກໍເດີນທາງມາຮອດທີ່ເມືອງແກ່ນທ້າວແຂວງໄຊຍະບູລີເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ຈະພາທຸກໆທ່ານທຸກຄົນມາຊົມບັນຍາກາດຕະຫຼາດຕອນເຊົ້າຢູ່ໃຈກາງເມືອງແຫ່ງນີ້ເນາະ ວ່າຈະມີອາຫານການກິນອະໄລແດ່ ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ອັນນີ້ໝາກແຕງນະນີ້ນະ ໝາກແຕງໝາກເຂືອເນາະຢູ່ນີ້ นะไม่มีห้านะไม่มีป่าได้นะเนี่ย อันนี้ปลานิลนะเนี่ยปลานิลมีซินหมูมีหยังเนาะ ไปดี
สบายดี
หนาวเนาะ
หนาว
นะโอ้อยู่นี่ค่ายผักบงนะเนี่ย
สองกล่อง 5 บาท
สองกล่อง 5,000เนาะผักบงธรรมชาติเนาะเนี่ยเนาะ ไปครัวเนาะแซ่บเนาะ ครัวใส่น้ำมันห้อยเนาะ ครัว ผักบงไฟแดงเนาะจะมีมะกล้วยด้วยเนาะ อันนี้มะกล้วยยังเนี่ย
กล้วยหอมกล้วยตำโตนะ
โอ้มะกล้วยหอมนะ มันค่ายเป็นเหืออะไรบ้าเนี่ย เป็นวี่ป่ะวี่เท่าได้หรือว่าเป็นเหือวี่ 5,000โอ้ ไอ้เนาะเป็นมะกล้วยเนาะ จะเอามาเป็นเหือเลยเนาะสามารถ ซื้อเป็นอัน เป็นวี่ก็ได้เนาะหรือว่าซื้อหมดเมาหมดเลยก็ได้เนาะ อันนี้ก็มีมักบวบเนาะมักบวบมักเขือ มักอืออ่อนเนาะ โอ้อยู่ที่ก็มีคือกันเนาะสักคานเนาะ สักคานเนาะใส่ออล่ามเนาะแซ่บเนาะ สักคาน อันนี้ผักผักคาดพื้นเนาะ ผักคาดพื้นเนาะไปใส่ออล่ามเนาะแซ่บเนาะ มีเป็ดโอ้อันนี้มันเป็ดลาดวะเนี่ย เป็ดปีกเนาะ เป็ดปีกเป็ดลาดนี่แหละ ค่ายเป็นโตปะ
โต
โอ้โตถ้าได้เนี่ย
250
อ๋อ นี่นะเป็ดปีกเนาะ เป็ดปีกเป็ดบ้านเขานี่แหละ โอ้จะมีไข่ด้วยเนาะอยู่ที่ก็มีเนาะไข่เนาะ มีไข่มีผักมักถั่วเนาะมักถั่วไข่เป็นโลวะ โลละ 5,000เนาะถั่วเบอร์เนาะ
5 บาท
5 บาทเหรอ
5 บาท
25 บาทเหรอโอ้อยู่ที่มันไล่เป็นเงินบาทเนาะ25 บาท เออ5 บาทเนาะประมาณ10,000 บาทโอ้ เนาะ นี่เนาะมีผักมีหยังเนาะผักแบบธรรมชาติเนาะ
แต่เช้าเขาที่
อยู่นี่จะมีอาหารสุกเนาะนี่นะ
ปลากระสังทอดเด้อเจ้า
อันนี้มันจืนนะจืนป่าเนาะ
จีนปลากระสังทอด
ปลากระซังทอดเอา ขายเป็นตอนหมอ
ตอนเจ้าตอนละ5,000 กีบ
ตอนละ5,000กีบเนาะ
เจ้า
นี่นะตอนละ5,000กีบนะ
เจ้า
จะมีปิ้งซีนเนี่ยมันนี่
ปิ้งซีนแห้งควาย
เออ โอ้ซีนควายปิ้งซีนควาย
อันนี้อันปิ้งลีน ลีนหมู
ปิ้งเลนนะอันนี้ปิ้งก็ได้เนี่ยก็
อันนี้ไม้ละ5,000 กีบคือกัน
ไม้ละ 5,000 กีบเนาะโอ้มันจะขายอยู่นี่ตอนละ5,000ไม้ละ5,000
เจ้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวยังรอเหมือนกันเลย เดี๋ยวมีอาหารการกินเนาะ
อาหารกันกิน
มี ลายอยู่ <laughs> สบายดี มันจะมีขนมเนาะมีขนมซาลีได้เนาะ อันนี้ซาลีเนาะใหญ่นะในเรื่องในข้าวนะ
ข้าวก็มีเลี้ยงก็มี
เออในข้าวในเรื่องได้เนาะ นี่นะจะมี ซาลาเปาได้เนาะอยู่นี่เนาะ ซึ่งว่าอยู่ ทางไหนนี่เนาะเพิ่นก็จะขายน่าจะมีอาหารสุกได้เนาะ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งทางนอกนี่ก่อนเนาะ อันนะมีขายหลายอย่างอยู่เนาะมีมะเขือได้เนาะ อันนี้มันไก่วะเนี่ย
เออไก่
นี่นะไก่ลาดเนาะ
ไก่ลาดบ้านเฮา
ไก่ลาดบ้านเฮาขายเป็นโตอ่ะ
ขายเป็นตู
โตเท่าได้
ตัวละ150 บาท
โอ้ตัว150 บาทเนาะ ประมาณ60ประมาณนี้เนาะ ซึ่งว่าอยู่พี่เพิ่นก็จะไล่เป็นเงินบาทได้เนาะแต่ว่าเขาจ่ายเป็นเงินกีบก็ได้เนาะ อันนี้มีเป็ดมีเนี่ยเนาะมีเห็ดเนาะเห็ดดำเนาะมีสักคาน เนาะสักคานเห็ดดำเนาะไปใส่วลาบเนาะแซ่บเนาะ มีผักบงเนาะเนี่ยผักบงธรรมชาติเนาะ ไปคั่วเนาะ <laughs> หนาวเนาะ
หอม โอ้ยไปวิ่งไปเอาตะเนี่ยเมื่อวานนี้นะ
อะไรนะ มีพืชผักเนาะ มันก็จะวางขายอยู่นี่เนาะ จุดบริเวณนี่เนาะ แต่ว่ามันก็จะมี อยู่ทางไหนพุ่นเนาะ <coughs> หลากหลายเนาะอาหารการกิน <laughs> ไว้เด้ เนี่ย เนาะนอกจากที่เพิ่นขายเป็นพืชผักอาหารการกินแล้วอยู่ที่ตลาดเนี่ยเพิ่นจะมีขายเครื่องเนาะจะมีเครื่องนุ่งอย่างเครื่องใช้อย่างต่างๆนะ แล้วก็มี หลากหลายเลยเนาะ
นั่นมันก็เอามาได้ปะ
นี่นะครับเข้ามาในนี่ก็จะมีพืชผักเนาะไล่เลยเนาะ มีมะแตงมี มะนาวมะเขือเนี่ยเนาะผัก พืชผักเนาะ อันนี้เนาะเป็นผักเนาะมีผัก กาผักสลัดผักหอมป้อมหยังเนาะ
ปลาร้าแต่เด้อ
โอ้อันนี้เป็นป่าวะเนี่ย
ปลาน้ำยัง
ปลาลาดเนาะโอ้แต่แซ่บเลยเนาะ มีบอนปิ้งได้เนาะนี่เนาะ ค่ายเป็นติ้วเท่าไหร่เนี่ย ติ้ว
50
ฮะ
40
40,000วะโอ้
40 บาท
สี่
40 บาทก็ฮึก20,000
โอ้40 บาทบ่โอ้คิดว่าเป็นไรเป็นเงิน <laughs> เงินกีบ40 บาทเนาะ20,000กีบเนาะ อ๋อแต่แซ่บเลยไม่ไหม้เนาะเป็นไรเนาะ อันนี้เนาะปลาล่าเนาะซอกยากเนาะปลานี่
ปลาโลดปลาลาด
ปลารสปลาลาอ๋อปลาธรรมชาติเนาะ <laughs> เลยเข้าใจเลย นะมีบอนปิ้งเนาะไปปิ้งแซ่บเลยเนาะ แต่ว่าสิไปเลาะเบิ่งกันว่าเพิ่นมีตัวสุกอยู่แล้วเนาะอยู่ตลาดนี่เนาะ เพราะว่าบางตลาดนี่มันก็จะขายเป็นปิ้งปลาปิ้งย่างนะอาหารสุกหลายเลย นะผักบงนะมีผักบงหลายเนาะ
เป็นมันอ่อน
ผักบงธรรมชาติเนาะ
ได้เบิดมัน ซื้อสลัดเลเด้อ ติวกันนะ ลำลิด ลำลิดกันโก้นึง
หลายเนาะพืชผักเนาะ ไปดี
340 340 40ไป
อย่างนี้ปิ้งไก่เนาะนี่เนาะ
300 45นี่บ่
ปิ้งไก่ปิ้งป่าปิ้งสิ้นหมูเนาะ <laughs> พืชผักหลายเลยเนาะ ได้ดี อันนี้มันยังเนี่ย น้ำอ้อยบ่โอ้ ค่ายเป็นท่งบ่ โอ้นี่เนาะน้ำอ้อยเนาะนี่เนาะ ท่งเท่าได้เนี่ย
โลละร้อย
ฮะ
โลละร้อย
โลละ100เนาะโลละ100 บาทเนาะ เนาะ100 บาทก็ถืออยู่ประมาณ50,000กีบเนาะตอนนี้ เนาะมีผักสลัดเนาะผักสลัด ผักกาดผักสลัดเนาะ งามๆเลยเนาะตาแซ่บเลย นะ แล้วก็จะมีพืชผักเนาะหลากหลายเนาะอยู่ที่เมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรีนี่เนาะ ก็จะเป็นตลาดประจำเมืองเนาะตอนนี้ นะ นะ จังว่าเราเข้ามาทางไหนนี่เนาะมันก็จะมีค่ายเป็น น่าจะมีเฝอเนาะมีเฝอมีข้าวเปียก นะ แล้วก็มีอาหาร การกินอาหารสุกเนาะอยู่นี่จะมีปิ้งนะสบายดี
<laughs> สบายดี
นะปิ้ง ใส่อั่วเนาะนี่เนาะใส่กอกนะใส่อั่วใส่กอกนะ
ไส้กรอก ปิ้งไส้อั่ว
<laughs> บางชิ้นเนาะ เนี่ย
เพิ่นมาแต่ไส
มาแต่โลกบาง นี่เนาะเขาจะพากันปิ้งมาปิ้งไฟเนาะหน้าอะไร เนาะ ก็จะค่ายเป็นอาหารกันกินเนาะนี่เนาะ
ปิ้งไก่
ในปิ้งไก่เนาะนี่
มาเข้าเด้อตุ
ปิ้งเขาได้เนี่ย
ปิ้งละอัน30,000ไอ้
ปิ้งสร้าง 10,000เนาะนี่เนาะปิ้งไก่เนาะ
ไปหน้ามาตัด
เนาะ
เว้ยการทางหนีเว้ย
นี่อันนี้ขนมเนาะเนี่ย
ขนมชั้น
นี่นะขนมปาดเนาะนี่เนาะจัดแซ่บเลยเนาะมีซีซั่นเนาะประเทศไล่ซี่เลย เดี๋ยวค่ายอันนึงเท่าได้เนี่ย
อันละเงินกีบอันละ5,000 กีบ
โอ้เงินกีบ5,000กีบนะเงินบาทเลย
10 บาท
ฮะ
10 บาท
10 บาทเนาะอ๋อเงินบาทละ10 บาทเนาะ เงินกีบนี่5,000กีบนะ แล้วก็จะมีน้ำว่านเนาะนี่ โอ้อันนี้มันสร้างขยะบ่
เออเขาใส่กระยานั่นน่ะ
สร้างขยะเนาะโอ้แต่แซ่บเลยเนาะ ว่าจะมักกินอยู่เนาะสังขยาค่ายอันนึงเท่าได้นะ
อันหนึ่ง5,000
อันนึง5,000กีบเนาะ10 บาทเนาะ 5,000กีบเนาะ
เจ้า
จะมีน้ำว่านแน่เนาะนี่เนาะน้ำว่านแต่แซ่บเนาะ
น้ำมันก็คือกัน
น้ำว่านคือกันบ่
เออ
อันนี้เป็นซาลีได้เนาะนี่เนาะ
ปิ้งสลีนั่นแหละ
ซาลีเนาะแต่แซ่บเลยเนาะนี่เนาะ อ๋อนี่น้ำว่านเนาะ มีน้ำว่านมีสังขยาเนาะ แล้วก็จะมีอาหารเนาะหลากหลายเลย เดี๋ยวก็จะพาเลาะเบิ่งก่อนเนาะจากนั้นก็ จะมารอซื้อเนาะว่าจะซื้อยังไปกินตอนเช้านี่เนาะ ก็จะมีนั่งยำเนาะนี่เนาะนั่งยำ ปลาแห้งเนาะนี่เนาะ จะเป็นเครื่องฟ้าของตอนเนาะ
ส้มหมูเด้
อันนี้เป็นสิ่งใดโอ้อันนี้ส้มหมูเนาะ นี่เนาะคุณจะห่อใส่ตอกเนาะนี่เนาะส้มหมูเนาะเป็นมัดนะ มัดหนึ่งเขาได้เนี่ย
มัดหนึ่ง25,000
มัดหนึ่ง25,000กีบเนาะ โอ้
เงินบาท50 บาท
ฮะ
เงินบาท50
50 บาทเงินบาท50 บาทเนาะ <laughs> เงินกีบนี่25,000กีบนะเลยเข้าใจเลย
เป็นเท่าได
มีส้มหมูมีอย่างเนาะ อันนี้ต้มห้างัวเนาะนี่เนาะ ต้มห้างัว เนาะอันนี้ใส่อั่วบ่ เนาะใส่อั่วใส่กองหมูเนาะนี่เนาะ ขายเป็นหยังเก็บเป็นกิโลวะ โอ้กิโลเท่าไหร่พี่
90,000
โล90,000นี่นะโลหนึ่ง90,000กีบเนาะ ได้ได้เข้าใจนะ แต่แซ่บเลยเนาะ อันนี้นะ หลากหลายเลยเนาะอาหารการกิน เนาะไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือว่าอาหารสุกเนาะอยู่นี่เนาะ มันจะขายอยู่นี่แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเป็น เครื่องใส่อย่างต่างๆเนาะ จะเป็นเสื้อผ้าเลยมีอย่างเนาะหลากหลายนะ ก็จะมีมักไม้ด้วยเนาะ ค่ายมักไม้ นี่นะ ไม้มักเกียง นะ <laughs> เด้อสบายดี นะมันก็จะพากันกินข้าวเช้าเนาะพ่อค้าแม่ค้าอยู่ตลาดนี่นะมันก็เอิ้นกินข้าวนำเนาะ อยู่นี่เนาะมันก็จะขายเป็นประเภทเสื้อผ้าเครื่องนุ่งเนาะ เนี่ยนะมีค่าย เป็นพวกกระเป๋าเนาะเสื้อผ้าอย่างอยู่นี่เนาะ เครื่องใช้ดังต่างๆอยู่ที่ตลาดนี่ นะก็สามารถมาซื้ออาหารกันกินอยู่นี่ก็มาซื้อเครื่องนำ เนาะ ซึ่งว่าตลาดนี้ก็จะตั้งอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนี่เลยเนาะซึ่งว่าหากทานได้เนาะได้ไปได้มาเนาะ จะมาที่ไชยะบูลีหรือว่าจะไปที่สนคามเนาะผ่านไปผ่านมานี่ก็สามารถมาแวะ สมตลาดนี้ได้เนาะหรือว่ามาซื้ออาหารการกินอยู่นี่ได้เลยเนาะการบริษัทก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี